เทศกาลจุดไฟ
อ่ากลับมาดู
ไฟขายขนม
เทศกาลจุดประทีปของชาวอินเดียครับ
เทศกาล
อ่าทั่วประเทศนะครับทั้งประเทศก็จะมีการ จุดประทีปจุดเทียน ประดับไฟนะครับเรียกว่าเทศกาลดิวาลีนะครับ วันนี้เราออกมาชมเมือง ชมเมือง
อ้าว นี่คือเขต
ตอนกลางคืน
เขตตลาดนะครับ นี่คือตลาดกาเซีย เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในย่านของกุสินารา
ตลาดกาเซีย
เวลาจะมาซื้อของ
โอ้
ซื้อกับข้าว ซื้ออะไรต่างๆคุณแม่ก็จะออกมาซื้อที่ตลาดนี้นะครับ
โอ้มาซื้อพี่บ่
ครับนี่คือตลาดที่มาซื้อของ ครับก็มาจะมีตลาด
ตลาดเป็นตลาดใหญ่
ตลาดใหญ่มี ตลาดซื้อข้าวซื้อของของส่งอะไรต่างๆถ้าไฟดับก็จะเห็นเทียนนะครับเทียนสวยงาม
โอ้ไฟดับ โอ้สวยนะครับอันนี้ประดับไฟ
วันนี้เป็นวัน เทศกาลจุดไฟครับ
ไฟทั้งเมืองครับ
ดิวาลี ครับ เราจะเปรียบก็คล้ายๆเป็น ปีใหม่ ปีใหม่ของเขาเป็น มันจะมีสองอย่างนะครับ จุดเทียนวันดิวาลีแล้วก็จะมี เทศกาลหนึ่งก็คือโฮลี่ถ้าโฮลี่เนี่ยเหมือนสงกรานต์บ้านเรา นะครับอันนี้ถ้าบ้านเราก็เหมือนเหมือนกับเทศกาลลอยกระทง
ถ้าถ้าฝรั่งเนี่ยวันนี้คือวันฮาโลวีน
ที่ วันฮาโลวีนครับ
ฮาโลวีน
ฝรั่งเป็นฮาโลวีน
ฝรั่งเป็นฮาโลวีนครับวันนี้ครับ
เป็น
มีการโอ้นำ
ดิวาลี นี่ครับ จะประดับนะประดับตกแต่งร้านค้า ร้านขาย ขายขนมนมเนย ขายข้าวขายของวันนี้ เป็นวันจับจ่าย ซื้อข้าวซื้อของ ซื้อของเข้าบ้านซื้อของฝากของขวัญ ไปฝากไปเยี่ยม ซื้อขนมไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เยี่ยมพี่เยี่ยมน้อง เยี่ยมญาติ ของพวกนี้ของบูชา
โอ้คึกคืนมากครับวันนี้
คือการบูชา
ตลาด
บูชาพระแม่รัศมี พระแม่รัศมีบูชาพระพิฆเนศ คู่กัน พระเนตรจตุรถี บูชาพระแม่รัศมี เทพเจ้าแห่งความ มั่งคั่งเทพเจ้าแห่งเงินแห่งทอง บูชาแล้ว เรามีความเชื่อว่า จะมีความ ร่ำรวยมีความมั่งคั่ง โดยมาก คนที่ไปเอาเครื่องไปบูชาก็คือผู้หญิง อ่าผู้หญิงหรือว่า
ก็จะมีก็จะมีถ้วยเล็กๆมีน้ำเทียนแล้วก็มี
กับมีถ้วยเล็กๆไปจุด
ด้ายขาวๆเนาะ
ไปจุดเป็นเป็นไส้เทียนนะลายขาวๆเป็นไส้
อ่าไปจุดเป็นไส้เทียนเป็นไส้เทียน ไอ้ถ้วยเล็กๆเอาไปเติมน้ำเทียนแล้วก็
เออน้ำก็จุด
ได้ขาวๆเป็นไส้เทียนใส่ลงไป
บูชา
ก็จุดบูชา
ก็ไปอธิษฐานโดยมากผู้หญิงจะเป็นคนไปอธิษฐาน เพราะคำอธิษฐานของผู้หญิงเนี่ยเขาเรียกว่าหนักแน่นเป็นคำอธิษฐานที่หนักแน่น อธิษฐานให้สามีอธิษฐานให้ลูก อธิษฐานให้ครอบครัว ธรรมเนียมของ บ้านเมืองเขา เมื่อผู้หญิงแต่งผู้ชายแล้วผู้ชายก็ต้องไปทำงานนอกบ้าน ไปหาเงินหาทองหามาเลี้ยงครอบครัว ฉะนั้นผู้อยู่บ้านภรรยาก็จะทำหน้าที่ บูชาเทพเจ้าขอพรให้คุ้มครองสามี ให้สามีไป ค้าไปขายไป ทำการ ธุรกิจต่างๆให้เจริญให้รุ่งเรือง ให้ เทพเจ้า ที่นับถือ ที่เคารพปกปักรักษา ปกปักรักษาคุ้มครองให้พ่อบ้าน ให้สามี มีมีสุขเจริญรุ่งเรือง มีเงินมีทอง เห็นไหมแต่ละบ้านโอ้ประดับตกแต่ง ก็ธรรมดานะครับอินเดียเสียงรถ เสียงแตรรถ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เราดูให้มันเป็น civilization นะครับเป็นวัฒนธรรม เป็นประเพณี เป็นความรุ่มรวยทางอารยะ ของแต่ละบ้านแต่ละเมืองแต่ละ
โอ้ร้านขายผ้า
นะครับเห็นไหมประดับตกแต่งให้สีสันสวยงาม
ร้านขายผ้านี่เยอะมาก
ถ้าไม่ออก มาจากวัด เราก็จะไม่ได้เห็นแสงสี ในยามค่ำคืนเช่นนี้ เอาวันนี้
ร้านขายผ้านี่เยอะมากครับในเมือง
เป็นวันดีก็ได้ออกมา ดูมาชม ได้ออกมาดูมาชม ความงดงาม
โอ้ร้านทอง
เปิดร้าน
โอ้ ห้างนี่ห้างผาย
ร้านค้าแต่ละร้านเปิดไฟ
ห้างผ้าห้างใหญ่เลย
เปิดไฟสว่างไสวทุกดวง นะครับ ประดับตกแต่งสวยงาม เรียกว่าถนนทั้งสองสายนี่ เต็มไปด้วยแสง สี ความ สีวิไลความสวยงดงาม ในย่านการค้าการขายตลาด ขายเครื่องบูชา ครับขายเครื่องบูชา ข้าวขายของ
อันนี้คือการท่องยุทธภพโดยแท้ <laughs> เป็นการ ท่องยุทธภพของแท้ครับ
คนที่ไม่มาก็ได้เห็นไปด้วย ได้ดูได้ชมไปด้วย สามแยกนี้เราก็จะเลี้ยวซ้าย นะ เนี่ยเนี่ยคุมนา เออลูกคุมนาไป เอ่อ main gate กุสินารา main gate back to temple อ่า
ไปสีอ้อมไปคุณบอก
เนี่ยกลางใจกลางตลาดสี่แยกตลาด
โอ้
ตลาดเดีย
อ๋อมีอนุสาวรีย์ของ
ท่านมหาธรรมะ
มหาตมะคานธี มันเป็นคนดังระดับโลกนะครับท่านมหาตมะคานธี โอ้ฟังผลงามครับ ฟังน้ำดอกเตอร์งามกว่าไฟงาม นี่นะครับ พามาชมเมืองนะครับ โอ้แต่งชุดสวย วันนี้ก็จะคึกคืนเป็นพิเศษครับหนุ่มๆสาวๆเขาออกมาเล่นกันมาเดินกัน นะครับ หรือว่าเป็นแบบนี้อยู่ทุกวัน
อ๋อวันนี้วันพิเศษ
วันนี้เป็นเรื่องพิเศษนะครับชาวอินเดียเขาออกมาเล่นกัน
ครับ ถ้าวันปกติก็ไม่ไม่ไม่ขนาดนี้
มาเดินเล่นกัน
นี่คือบอกพศครับ
โอ้ออกมาเดินเล่นมาจับจ่ายสายสอยกันนะครับมีบขสด้วย
บขส
โอ้ฝั่งนี้ไฟสวย นี่เป็นบขสนะครับบขสทางเข้าบขส บขสกุสินารานะครับ
ตลาดตลาดนัดคล้ายๆตลาดเอามาเปิดตลาดตลาด
อืม ทำซุ้มทำอะไรอย่างดีตลาดนั้น โอ้ข้างในไฟสวย
ครับก็ ผ่าน ช่วง ผ่านช่วงตลาด ต่อไปก็จะกลับเข้าสู่เส้นทางที่จะไปสู่กุสินารา
หน้าหน้าประตูเมือง
เข้าทางประตูเมือง
อ๋อมันอ้อมมานี่นี่เอง ครับหนุ่มๆสาวๆเขาออกมาเดินเล่นกันนะครับ
อันนี้ปกติถ้าเราจะอ้อมก็อ้อมก็ถึงสะพานใหญ่ๆใช่ไหมที่เราลอดมา
ครับ
ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปประตูใหญ่เลย
อ๋อ
ใช่ไหม นี่เข้ามาในเมืองเพื่อมาดูแสงสี นี่ก็อ้อมไปทางโน้น
มาครับเจอกันคลิปต่อไปครับผม